สวัสดีครับกับผมดร.ชวลิต สิมสวย ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการน้ำชุมชนของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย ซึ่งเราได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำชุมชนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมานะครับ สำหรับการบริหารจัดการน้ำในเขตลุ่มน้ำมูลเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าโดยพรบทรัพยากรน้ำปี 2561 ที่ เราได้รับการ พัฒนาขึ้นนี้นะครับ ก็มันจะมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้ ระบบและกลไกการบริหารจัดการน้ำชุมชน ในเขตลุ่มน้ำมูลเนี่ยครับมีความ เข้มแข็งและก็มีความเป็นรูปธรรมมากขึ้น ซึ่งถ้าหากจะต้องมีการดำเนินการให้มีความเข้มแข็งและมั่นคงมากขึ้นนั้นเนี่ยมันจะต้องอาศัยกลไกสำคัญได้แก่ กลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำที่ทางลุ่มน้ำเนี่ยได้มีการ ให้ สมาชิกเนี่ยครับได้มีการลงทะเบียนนะครับจัดตั้งเป็นกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำขึ้น ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ครับจะเป็นกลไกสำคัญที่จะเชื่อมรอยต่อระหว่างการทำงาน ของรัฐกับการทำงานของชุมชนเนี่ยได้ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันประกอบไปด้วย2ด้านหลักๆนะครับ ด้านที่1ผมคิดว่า มันคือเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็คือพวกเขื่อน ฝาย สระน้ำ อ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้ครับนี่คือในส่วนฮาร์ดแวร์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัฐได้ดำเนินการสนับสนุนเรื่องนี้มาโดยต่อเนื่องนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ยังดำเนินการอยู่เช่นกัน แต่ว่าก็ยังต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะครับ ก็คือส่วนที่2ผมเรียกว่าซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือส่วนที่เป็นระบบของการบริหารจัดการนะครับ ซึ่งในระบบของการบริหารจัดการนี้มันจะต้องอาศัยคน เป็นกลไกสำคัญในการดำเนินการนะครับไอ้คนที่เป็นกลไกสำคัญเนี่ยซึ่งทางทรัพยากรน้ำ แห่งชาติเนี่ยครับก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำซึ่งตัวนี้แหละครับซึ่งเป็นเรื่องของคน แล้วก็เราจะต้องจับเขามาพัฒนาให้เกิดความองค์ความรู้อะไรต่างๆต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ที่สำคัญที่จะทำให้ เช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ถ้าเกิดมีเป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่แล้ว เป็นเครื่องที่มีขนาด ความจุ เป็นเครื่องที่มีขนาด ความใหม่อะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันจะใหม่ยังไงก็ตามแต่ระบบปฏิบัติการข้างในถ้ามันอ่อนแอนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเหล่านั้นช้าอืดทำงานไม่ได้ทำงานไม่ต่อเนื่องอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งนั่นแหละครับที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากเรามาพัฒนาคนซึ่งเป็นกลไกสำคัญเนี่ยครับจะทำให้เกิดการพัฒนาเกิดขึ้นในลุ่มน้ำมูลของเราได้นั่นเองครับ สวัสดีครับ